I Love Thailand สนับสนุนโดย TrueMove H สี่ จี สาม จี และ Wi-Fi New Vios เอส ซี บี ePassbook
กลับเข้ามารักประเทศไทยของเรากันต่อนะคะกับ I Love Thailand รอบนี้แต่ละทีมนะคะ ต้องสะกดคำที่เรากำหนดให้ให้ถูกต้อง
เกมสะกดคำสนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ ฮอนด้า
เริ่มเล่นทีละทีมแต่ละคนต้องสะกดแต่ละคำนะคะ เอาเริ่มที่ทีมของกัปตันโก๊ะตี๋ก่อนเพราะว่านำอยู่นะคะ ท่านแรกก็คือคุณแพทริกพร้อมนะพี่แพทริกนะ
ครับ
ขอให้สะกดคำว่า คำหมักคำเม่น
โอ้ย คอควายฮะ
คอควาย
โอ้ยตัวแรกมา ตัวแรกมา
เพื่อนคะ
ไม่ไม่ไม่ควรเอาเลยเอาเลย
อย่าอาการออกคอควายแล้วอะไรลูก
ไม่ต้องต่อไหมเราพอแค่นี้ไหม
วงกลมฮะวงกลมแล้วก็สระอา
วงกลมวงกลมก็คือไม่รู้อะไรวงกลมและสระอา
สระอำฮะสระ
อำ
ผมว่าเราเราพอ เราพอพอแค่นี้ดีกว่า
ทำไมทุกคนดู
เราไม่ต้องสะกดต่อแล้ว
เราให้น้องสะกดให้จบก่อนสิครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับด้วยความเคารพ เอาแค่นี้ได้ไหมอ่ะ
คุณ
พอ พอ
เนี่ยเนี่ยอ่ะ อ่ะอ่ะตุ้ยครับโอเคเขายอมแพ้แหละแต่ว่าเอาแค่นี้ได้ไหมไม่เอาแล้ว
อยากอยากลุ้นให้พี่แกสะกดเพราะว่าอะไรไหม
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ให้โอกาสหน่อยอยากรู้ว่าสมัครเป็นยังไงเอาให้จบเลย
วอแหวนไม้เอกสระอา
เออเห็นไหม เห็นเปล่า
เห็นเปล่าไม่ตอบ
คำว่าคำว่าคำเป็นคำว่าก่อนไงคำว่าแล้วค่อยมาคำหมักคำเม่นไง
อย่างน้อยคำนี้มันก็ถูก
เออเอาละทีนี้
แล้วคำหมัก
คำเม่นแล้ว
ขอไข่
เออ
มอม้า
เออมอม้า
ไม่หันหน้ากาศ กอไก่
โอ้
เอาแล้วไง สระเอฮะ
สระเอ
ขอไข่อีกตัวหนึ่ง แล้วก็มอม้าไม้โทนอหนู
ที่จริงเขาเป็นคนสะกดเป็น
เออสะกดเป็น
ขอไข่เออคอควายสระอำอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นการปล่อย
มันเป็นมุกไงครับของน้องเขาเตรียมมาก่อน
เขาไม่ได้บอกว่าสระอามเขาเขียนว่ากลมๆกับสระอา
เขาให้ตลกในช่วงแรก
ไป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 
ขอให้เฉลยการสะกดคำว่า ขมักเขม้นหน่อยค่ะ สะกดยังไงเนาะ
ต้องมีสระอานี่ไง
นี่ไง
ขอไข่สระอา
โอ้ยเกือบแล้วนิดเดียวเอง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อ่ะต่อไปเป็นตาพี่ตุ้ย
ข้ามผมไปได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยจะต้องสะกดคำนี้นะคะเมื่อกี้น้องพลาดไปนิดเดียวคำนี้พี่ตุ้ยไม่มีพลาด
ครับ
ให้สะกดคำว่า กะหรี่ปั๊บค่ะ
โอ้
นี่
ถนัด
ถนัดเลย
ถนัดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถนัดคืออะไรพี่น็อต
ถนัดเลยสะกดได้
กะหรี่ปั๊บ
ค่ะ
นี่ตุ้ยเนี่ยอ่านหน้าตู้ทุกวันเลย
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ตู้ตู้ขายกะหรี่
กะหรี่ปั๊บอ่านหน้าตู้ทุกวันเลย
ใช่กะหรี่ปั๊บ
ครับผม
ที่สระบุรี
โอ้ย
ครับ
กอไก่
อ่า
สระอา
รอรอเรือสระอะหอหีบรอเรือสระอี ไม้เอก
แม่
ปอปลาไม่หันอากาศปั๊บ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 เล็กเล็กเจ็ดไม้ไม้ตีบอใบไม้
เฮ้ยดูมีอนาคตมากครับ
เออดูมีอนาคตมาก
ไม่ใช่
น่าจะ
ไกลตัวด้วย
กะหรี่ปั๊บสะกดยังไงคะ
แอะแอะ
กอไก่สระ
โอ้
แม่เดียวแม่เดียว
นิดเดียว
ไม่มี
มันไม่มีรอเรือ
นี่ไงไอ้ตุ้ยไปอ่านผิดตู้ไง
เออ
อีกตู้หนึ่งจะมีรอเรือ
กะหรี่ปั๊บเวลาผิดมันจะผิดนิดเดียวแบบนี้นะคะลองไปดูซิว่าที่ตู้ขายกะหรี่ปั๊บแถวบ้านเขาสะกดถูกหรือเปล่าถ้าผิดก็ไปช่วยแก้เขาหน่อย
ครับ
นะคะ
โอ้ยเครียดอ่ะ
ต่อไปเป็นตาพี่เอ็มนะคะ
ยากยาก
ไม่ไม่เครียดมากเลย
ให้พี่เอ็มสะกดคำว่า
ครับ
ทรราช
โอ้ง่ายง่าย
ง่ายมาก
ง่าย
ออกเสียงยังยากเลย
คำคำนี้นะคะมีความหมายว่าผู้ปกครองบ้านเมืองที่ใช้อำนาจตามอำเภอใจทำความเดือดร้อนทารุณให้แก่ผู้อยู่ใต้ปกครองของตนคำว่าทรราชที่มีความหมายแบบนี้สะกดอย่างไร
ทอทหารนอเรือรอเรือสระอาชอช้างยอยักษ์การันครับ
เย้
ยอยักษ์การันปะ
ถูกไหมไม่รู้แต่ทำท่าเตะจุยไว้แล้ว
ไม่รู้อะไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าแต่มันเท่ตรงยอยักษ์กรันอะ
แต่มันมีความเท่อะขอเฉลยการสะกดคำว่าทรราชด้วยค่ะ
อาจจะถูก
ยอยักษ์การัน
โอ้ไม่มีไม่มี
ไม่มี
นี่ไงคะ ที่มียอยักษ์การันด้วยมันไม่ได้หมายถึงผู้ปกครองบ้านเมืองแบบที่เป็นทรราชนะคะถ้ามียอยักษ์การันด้วยหมายถึงลัทธิ หรือระบบการปกครอง เสียดายอ่ะ
เจ็ดคะแนนไม่ได้เลย
ยังอยู่ที่หกคะแนนอยู่เหมือนเดิมเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของเราผ่านแล้ว ของท่านบ้างแหละทีเนี้ย
ที่น้องปายนะคะ
ค่ะรู้สึกกดดันยังไงก็ไม่รู้ค่ะอาตอนเนี้ย
อยากให้น้องปายสะกดคำว่า กิจจลักษณะ
กอไก่ค่ะสระอิจอจาน เอ่อลอลิงไม่หันอากาศค่ะกอไก่สอ สอสอที่เป็นบอใบไม้อะสอสะ
โอ้โหสอบอใบไม้
สอฤาษีนอนเนนสระอะค่ะ
กิจจลักษณะที่แปลว่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นทางการนั้น จริงๆแล้ว สะกดอย่างนี้ใช่หรือเปล่า
โอ้โห
โหเบิ้ลมาเลย โห
โอ้ย เดี๋ยวนะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าปายเนี่ยเก่งภาษาไทยมาก
ดูที่คุณน็อตดีกว่า
ครับคุณน็อตนี่ได้เลยครับ เป็นครูสอนภาษาไทยด้วยครับนอกจากจะเก่งเรื่องสมุนไพร
นี่
ดูคนนี้ฮะดูคนนี้
อย่าเพิ่งคุยสรรพคุณเยอะฮะ เอาให้ตอบให้ได้ก่อนฮะ
เรื่องภาษาไทยไว้ใจเขา
คุณน็อตคะ
ครับ
หมูหยองที่เรารับประทานทุกวันทุกวัน สะกดยังไงคะหมูหยอง
โอ้ยง่ายอ่ะ
คุยเลยคุยคุยเลยคุยคุยเลย
โอ้ยง่าย
จากนี้ไปกรุณาดู นะฮะ แล้วจำไป
บอกเลยบอกเลยบอกมาบอกมาบอกมาเลย
หอหีบ มอม้าสระอู หอหีบยอยักษ์ออ่างงองู
อ่า
หมูหยอง ถูกไหม ถูกไหม
ต้องได้คะแนนแล้วแหละ
โอ้ย
ง่ายจังอ่ะ
เด่นบอกนะคะ
อาจจะผิด
หมูหยอง ก็ไม่หมูนะ หมูหยองสะกดยังไงคะ
เอ๊ะยังไงเหรอ
หรือผิด
ไม่นะ
โอ้ย จริงเหรอโอ้โห จริงเหรอไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
แล้วตามห่อ
หมูหยองก็ไม่มีนะ
ซองหมูหยองไม่มี
เราอยากได้คำว่าหมูหยองมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกคำว่าหมูหยองทุกคนเฮ้ เอ๊ะหมูหยองทุกคนอย่างนี้เหรอ
ไม่แล้วที่ข้างห่อมันก็ไม่ได้เขียนแบบนี้
มันไม่มีไม่
ก็ต้องแก้แพ็กเกจใหม่กันทั้งประเทศนะจ๊ะ
จริงเหรอฮะ
ต้องมีไหมแต่ครูด้วยไม่ไม่เคยเห็น
อ่ะครับ ฝั่งนู้นก็เล่นไปสองคนแล้วคะแนนมาท่วมท้นเลยอ่ะ จะตามไม่ทันเลยอ่ะ
นี่ คุณดูคนต่อไปของผม เหรียญทองโอลิมปิก ผู้ที่คว้าตำแหน่งนี้มาด้วยอายุสูงสุดตั้งแต่เคยมีการแข่งขันมา
สามสิบสาม
และเดี๋ยวเขาจะสะกดกลับหลังมาให้เลย
โอ้
แค่ประเทศชาติจะสร้างชื่อให้แล้วนะกับทีมบิลลี่ทำไมจะทำไม่ได้
อิติปิโสสวดถอยหลังยังสวดได้อยู่แล้ว
บ้าบ้าบ้าแล้ว
อิติปิโสถอยหลัง
ทำทำทำไงทำไงสวดให้ฟัง
อิติปิโสภควา
คุณคะคุณคะ
สบาย
อ่ะไม่ต้องท่องอิติปิโสถอยหลังหรอกสะกดคำนี้ ให้ถูกต้องนะคะ ให้สะกดคำว่า เกสร
อาจารย์เริ่มเลยครับ
สระเอสระเอ
สระเอ
กอไก่
ค่ะ
สอเสือ
อ่ะสอเสือ
คำว่าสอนต้องเป็นรอเรือ
รอเรือ
อ่าแค่นี้แหละมันมีการันเหมือนเขาหรอกเอาแค่นี้พอ
แค่นี้พอสำหรับคำว่าเกสร ไปดูว่าเกสรจริงๆแล้วสะกดยังไงค่ะ
อย่าบอกสมบริสีนะ
ใช่แค่นั้นพี่ขอ
แม่
วีรบุรุษผู้กู้หน้าทีมเรา
ถูกต้อง
ไม่ได้ไม่ได้แค่กู้หน้าทีมคุณกู้หน้าทั้งรายการเลย ไอเราเองเราก็เราสับสนแล้วตอนนี้นะคะคะแนนในรอบนี้
ได้ไป
หนึ่งคะแนนจากคุณวิลลี่นะคะจากทีมคุณ
แล้วแล้วคะแนนรวมมาครับหนูตามเขาเยอะไหมอ่ะ
แหม
กับตันเราเฟี้ยวจริง
คุณสมจิตตามให้หนึ่งคะแนนนะคะแต่ก็ยังไม่ทันนะคะคุณโก๊ะตี๋นำอยู่หกต่อห้า
ก็ อันนี้อันนี้เพลงอันนี้เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเพลงนี้ครับ
ตบไฟนะตบไฟแล้วก็มั่นใจแล้วตอบนะคะเพราะไม่งั้นเสียคะแนนให้ฝ่ายตรงข้ามทันที พร้อมแล้วเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรคะ
อ้าว
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
ได้ไหม
ได้ได้พูดได้พูดได้
ได้ได้ได้
แล้วพูดกันได้แล้วพูดกันได้
เราพูดก่อนเราพูด
เพลงของใคร
ผมเดาแล้วเป็นเพลงเกี่ยวกับแมว
คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว เลี้ยงไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกจะคอยจะเป็นและปลาทู
เออ
ด้วยรักและปลาทู
เออด้วยรักและปลาทู
ชื่อเพลงว่า
ด้วยรักและปลาทู
ได้ไปอีกสองคะแนน
ถ้าเธอจะขอฉันก็ให้กอดขอฉันก็ให้กอดจะหาน่ารักกว่านี้มีอีกไหม รักฉันแล้วไม่เสี่ยงเลี้ยงฉันแล้วไม่เหนื่อยถ้าเธออารมณ์ดีๆจะคอยมารอเมียเมียทั้งวันรักกับฉันไม่เปลืองเมื่อไร เลี้ยงเอาไว้ในใจคน รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลด้วยรักและปะทู เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงาบอกแปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ